มันหนาว โอ้ยเสีย แดงเนาะ แม่เอาไปใส่หรอบ่ เอาไปใส่หม้อหรอบ่ มีรสชาติเนาะล้นไปเลยบัดนี้ มันก็แซ่บไปเด้พี่น้องบัดนี้คล้ายๆคือสั่วหมกโม่เนาะ มันก็สิหอมอันผักหอม สบายดีพี่น้องมื้อนี้มากับสายฝนเลย แบบตกเบิดมื้อเบิดคืนแน่นอนเลยมื้อนี้นะโอ้ยดีใจได้ฝนตกแฮงแล้ว แต่ว่าโชคดีไปกว่าหันก็คือมื้อนี้นะพี่น้องงัวได้ลูก อีแม่เอาน้องมันไปแล้ว ยังเหลือแต่ลูกว่ามันหนาวนะ หลัดดังไฟให้มัน เดี๋ยวหลัดสิอุ้มมันไปนอนอยู่กองไฟเนาะ มันหนาว โอ้ยเสียเปื้อนหมด
เสียบอกว่า
โอ้ งัวน้อยเฮ็ดไม่ได้ขี้ตมเดี๋ยวไปเบิ่งน้องงัวปะ อันนี้นะงัวน้อยพี่น้องแต่ว่ายังมีน้องงัวอีกพี่น้องเด้นี่น้องงัวน้องงัวที่ว่า งัวได้ลูกเด้ผู้ใดบ่กินกะขอโทษขออภัยหลายเนาะทุกคน อันนี้ของแซ่บเด้ของแซ่บผู้ที่เพิ่นมัก
รู้จักจริง
ฝนตกพอพุ่น
อืม โดนแต่ร้าน
หลายแล้วไหมเนาะ
มาเช็คกันว่า
มาเทิงอะไรหลาย
ลูก ลูกเนี่ย
ต้มงัวต้มน้องงัวก่อนต้มงัว ต้มน้องงัวเขาใส่หัวซีไข่ ใส่หัวจิไข่กับใบส้มเสี้ยวทุกคนแก้คาว มันหล่นหมอเนาะ หล่นหมอ งามมาลิ
มาเพียงไทย
กันมาฟิงไฟเศร้าหนาวเลย คือตัวใหญ่ใช่ไหม ตัวใหญ่เนาะ โอ้เป็นเหล็ดน้ำโอ้ยขี้ดื้อ มันเหล็ดน้ำได้เลยนี่นะ มันมาเหล็ดน้ำ
หนาว
มันสั่นไปแบบ ถ้าโอ้มาจนเสียเปื้อนบ่มันบ่ได้จักไฟได้ไหมเนี่ย
อ่าสิได้กินจุ่มงัวแล้ว
เอาเกิด
เจ็บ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 ขาตั้งกล้อง
มันเตะไปโหลด นอนมันก็เขาเงื่อน
เอาไว้ด้วยยังก็ก่อน
ฮะ
ยังก็
ง่วนง่วนน่ะเกิดในย่างโลด
อืม
วัดคนวัดเกิดยังนอนอยู่
<laughs>
นอนอยู่ในท้องยังนอนอยู่
มันไปในเมืองก็ทำมาไง
พี่น้อง บ้านทุกเจ้าเอิ้นใบแมงอีหยังนี่ใบ <laughs> อย่าคือใบไม้เนี่ยมึงเนี่ย ขนเป็นหนวดเป็นใบไม้กระโตเป็น
มันไปในบก่อนนะ
แมงไม้ เด้ เออสัตว์ประหลาดเลยนี่ มันครบเฮาสิบ่เป็นอันนี้บ่
มัน มันก็ครบคือใบใหม่มันก็เจ็บมันกัด
พี่น้อง นำขบวนกันไปเก็บเอาใบส้มเสี้ยว เอาไปใส่ต้มหนองงัวเพราะว่าใบส้มเสี้ยวนี่ มันเฮ็ดให้ต้มหนองงัวส้มแบบแซ่บๆเป็นต้นตำรับของบ้านเฮาเวลาต้มหนองงัวต้องใส่ส้มใบส้มเสี้ยวกับใบสีดา ใส่ไปแล้วเนาะแต่ว่ามันบ่พอมันน้อย เสียงสนั่นอยู่ไปเขาเอาบุญ
เขียดเอาบุญ
<laughs> กันฝนตกมาแล้วมันจะร้องหมดได้ เพิ่นดีใจเนาะ โอ้น้ำคือสิหลายอยู่ว่าจักเสียงพากันห้องนี่
เสียงเพลงมันเสียงเพลง
หักบ่ได้เห็นโต
เสียงเพลง
เสียงเพลงเขียดบอกก่อนว่า
เสียงเพลง
เสียงเพลงเขียด
เสียงเพลง
น้ำบ่มี เมาปลาน้ำล้นนี่นี่ปลาวิ่ง
อืมเมื่อคืนนี่พันมา
นี่นี่ นี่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 
ตุนะ
คุบเอาไปคุบเอา
เมื่อคืนนี่พันฝนตกกระหน่ำล้นแบบปลาเนาะนี่แหละ
อุ้ยปลามันจะดี
กบดูก่อน
เอามาก่อน
คุบเอาเว้ยคุบเอา
จับจับจับเอาเป็นอยู่
โอ้
ยังมาเบิ่งปลาแล้วพี่น้องอย่ามันบืนเพราะว่าน้ำฝนตกแห้ง
อ้า
เก่ง <laughs> ใช้โชว์ดู
ว ก็งมปลาได้เว้ย
โชว์ดูผู้ละโต เสียงปลาบ่ มันลงไปไปเอาอีกหันไปไปเบิ่งนั่นอีก
มันลอย
บ่ต้องเมื่อแล้ว
ยามนี่นะปลามันบืนบ่ต้องเมื่อน้องอีดอยว่ามาเอาไปสุบเสียวได้นี่
เห็นปลาบ่
อู้เดี๋ยวตาของ
พี่น้องปลามันบืนในปีกายหลัดได้บักลายนี่
เดี๋ยวตาของ
แต่ระวังงูแหละ
งูหนัก
มักมากินปลา
มันอันหาปลาบุ
มันบืนลงห้องเนาะน้ำหักบ่ลายมันได้
โอ้ยหลุดมือ
มือเลย
ข้าวโหดหลุดมือ
ข้าวโคตรว่ามันมอนหมดข้าว
มอน
<laughs> มันลงอยู่ เออไหลอยู่บ่แห้ง
นะ ยังพอ
จากเล่นน้ำแห้ง บ่อยากเล่นน้ำแห้งสองคน มาเก็บเอาไว้เสียวๆซื่อ
เออหนักละเอียด
ๆในเตียวนึงเนาะ มันแนมมาแต่ไกลคือว่าน้ำละลาย
โอ้ยเลิก ปลามันเลิกอยู่ ยี่หน่อย
ฝนมันบ่แห้งน้ำก็บ่ไหล
ไป เพียงนี้นะ เด็ดเลย
พี่น้องอันดับแรกที่ว่าหลักสิพาพี่น้องมาก็คือว่าเบิ่งน้ำในไหนาก่อนเนาะเพราะว่าเป็นห่วงเขาในนาแห้งมันมีน้ำอยู่บ่
บ่มีคือ
เฮายังบ่มีอยู่
ขนาด
หักเขานะงามแล้ว เฮ้
โอ้ยบ่มี
ป้าทางนั้นน่ะแดงอะไรไป
ไปเบิ่งปลา
เขาดำก่อนบอลดำก่อนแดงเนาะ
เอ้า ปอดผู้คือแดงแท้ มันเป็นหมากบ่
เขาสุก บ่มันฝนบ่ตกแล้วมันตาย
แดงนี่
เขาบ่ก้อนได้งามอยู่ปีนี้
งามก่อนในเทียงฮะ
อ่ะ อันนี้ก็มีคือกันนี่ไอ้ขึ้นมันแล้วมันตอดปากเลยปากจนโป ลายกระดอก ต้นมักซิดานะทุกคนระวังเด้อมันหนักมีแตน
เดี๋ยวตัวนี้ไป
ก็อยากกินมักซิดาที่เสียนเสียนแต่
ไอ้อย่างแตนนะตอนเนาะเออนะตอน
ตอน <laughs> ถ้าแฟนลิ้นเริ่มพันกันแล้ว
อยากกินได้หาอยากแต่
จ้องเอาไว้ก่อน
พอละ
ก็บ่มีดอก
ยังเก็บไว้ โอ้ย
แล้วเว้ย
<laughs>
เรียนทางเตียนอยู่ทางไก่
ตกน้าเว้ย
ลงมาได้
กลับขึ้นจ้าหำผลผลสิตก <laughs> กันแตนต่อ อยากไปต่อนะเอื้อยให้กลับขึ้น
รับไปก่อน
น้ำลายเลยพี่น้อง แมลงมันยังปลานี่มันจะมีอยู่บ่แปะมีอะไรเนาะ
อยากไหลลงไม่คอนไม่
ปลาเป็น ไป
อยาก
น้ำมัน
ลงมา
มันไม่ไหลลง
แห้งโพด ถ้าน้ำแบบต่ำพอดีค่อยๆนะ
ฝนมากระตกเลยมือแรงในกระลำลายเลย ปลาลงโต่งเลย บุญร้อย
อุ้ยมันโดดใจ
เดี๋ยวจะดู มันดูใช่
โอ้ย
มันคิดว่ามูชิยะ
กระปูซุมื้อนี่คือโหดแต่บ่
โดดใจดงดง
เนาะโดดแสบแบบจะครึ่งงูนี่เดี๋ยวตกคน
ดึงขึ้นค่อยๆเด้อนะอย่างู ว่าเรื่องงู
อย่างนี้ละ
เอางูมันฝนตกใหม่มันมากิน มันหิว
อืม งูหลายเนาะ
ให้กระโดดเลยนะ
เด้นะกระปูเอา
โอ้ยบ่มีน้ำใส่กับปู
เด้นะยังอยู่ได้สองตัวผู้สามตัวผู้เด้นะข้างหลุม ให้ตีนนะ ตัวแม่บ่
ตัวแม่ ไปเบิ่งบอลหัวตรงจ้ะเผื่อมีกระปูอีก
ผูกงามมัน ลอกงามมัน
ล็อกงามมัน
อืมหากเอาตีนมันหลอกงามมัน
เด็กหน่อยบอก
อ๋อ
ที่ทำตามเด็กหน่อยแป๊บหนึ่งก่อน หาเบิ่งทางหน้าตรง
ก้อนก็หกวิธีหลอกงาม
พายพาเห็ดก่อน
เอากุญแจหลอกด้วย
อีพ่อบอก อีพ่อบอก มาฮอดเทือนแล้วพี่น้องเอาใบอันนี้ใส่ป๊าดต้มมันจนสุก
อีฮักกี่หกกี่หัว
ทำสิสมบัดนี้ ทำบ่สมแม่ใบสีดาบ่ได้ใส่บ่แม่ ไม้ไผ่
ใช่
ปิ้งปลาก่อนพี่น้องปลาที่เราคุบมาได้
มันบ่
สี่เฮ็ดเลย
เอาลูกพริกดิบบ่
ฝนเซาตกอะเนาะมื้อแลงเจ้าว่าสิตกใหม่
เอาละอะ พริกดิบบ่
สี่เฮ็ดเลย
มันปิ้งเล็กก็บอกพริกดิบ <laughs> บ่ได้ยิน
ไม่ปิ้งเละ
บอกพริกดิบบ่ เกิดก็งงอยู่มันพริกเล็กมันปิ้งเล็กมันอยากคือว่าพริกดิบ
คือสิ่งเล็ก มาให้ยังแบบนี้ว่า
มันปิ้งเละ
บ่ แล้วบ่ได้ยินผิด
มันมีผักหอมเหมือนกันเนี่ย
ผักหอมมีผักเสือมาซื้อมาไว้อยู่ ปิ้งอยู่บ้านได้ง่ายสุดแล้วปะ
มันหอมกับเกิดหอมงามงาม
งามเนาะในสวนเฮา สุกแล้วพี่น้อง ใบส้มเสียวใส่บ่ทันละเปื่อย
งามเลย ไอ้ทำไม่เจ
อีแม่เราอย่ามันเปื่อยโพด หวดหัวก่อนซะเนาะ สุกแล้วพี่น้องตอนนี้ก็ฮอดเวลาสั่วแล้ว
สัว
สั่วน้องงัว
สัวหนองนัว
บางหัวเบาก่อน
มันแสบบ่นัว
เขาบ่เห็น
พี่มาอยู่ข้างพี่ลอย
แสบ
ข้าง
แสบคัน
ก่อนก็อยู่ข้างพี่มา
แสบคันเห็ดแสบ
เออ น่านบอกก่อนบอกมีเหตุผลเห็นบ่ ป้าทุกคน
พอไง
ใหญ่แฮง
พอไง
เคยกินบ่
เคย
ใครเคยกิน
เขาบอกเขาเคย
บ่เคย
เขาเคย
หอมอยู่
เขาเคยกิน
เนี่ยทุกคนมักอะไร
เขาเคยกิน
แซ่บบ่
แสบ
แต่ก็เฮ็ดแซ่บคือกันได้
หนังควายเขาก็เคยกิน
โอ้เอามาและไส
ชื่อ
ใครมาขาย ใครมาขาย
ชื่อเอาอยู่ตลาด
แพงบ่จ๊ะ แพงได้หนองควาย แม่นติซื้อเอา เขาบ่กล้าซื้อนะพี่น้องอันนี้นะเป็นหนองงัวกับแม่นอยู่แต่ว่าอยู่ในตลาดนี่ราคาแพง
ชื่อเอา
เคยถามเบิ่ง เขาขายอัน ว่าแม่นโคนส่ำนี่เป็นพันบาทถูกปะจ๊ะ
ฮอด
ฮอดเนาะ
สี่ห้าร้อย
มันหายากพี่น้องเพราะว่าเพื่องัวสิออกลูกเพิ่นเทื่อหนึ่ง มันเป็นของที่ว่าคนบางคนเอ้ยมันเป็นของที่ว่าส่วนหลายคนก็บ่มักส่วนหลายคนก็มักแต่ว่าเป็นราคาราคาแพงอุ้ยลืมเอาแนวจับมา
ใส่มันก็คือจักหมอง
ฮ้อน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 
อ่า
ปาติโท มีความเชื่ออย่างหนึ่งก็คือบ้านเฮานะเวลาได้ได้ได้น้องงัวนี่นะท่านแบ่งหลายๆครอบครัวนี่นะงัวมันสิแพร่ ก็คือแบบว่าได้ลูกหลาย แต่ยังน้อยบ่กินพี่น้องสลัดกินคำใดก็คายใหญ่มากก็กิน กาแฟบ่ฮู้ว่าเพิ่นกินหรือบ่เนาะ
เฮาว่าแต่ยังน้อยมักใหญ่มาฮอดจักมันเป็นแนวใด
อ้าแต่ยังน้อยน่ะมักบ่เฮาแต่ยังน้อยบ่กิน เอาน้ำต้มมันใส่ขั้นตอนแรกพี่น้อง ใส่หลายก็ได้สดหลาย ส่ำนี้พอ ปรุงรสด้วยข้าวคั่วหัวหอมเนาะ อันนี้คือข้าวคั่ว บ้านเราเอิ้นซั่วแหละออกเสียงผิดก็ขอโทษเด้อพี่น้อง ใส่ผักหอมเปรย์ลืมผักหอมเปรย์ว่าซั่นผักเสริม มีรสชาติเนาะลนไปเลยบัดนี้ มันก็แซ่บไปเด้พี่น้องบัดนี้คล้ายๆคือซั่วหมกโม่เนาะลองแล้วบ่นี่ซิมมันก่อนก่อนแซ่บบ่อืมสมคักอีหลีเอาหลายอยู่เอาหลายบ่เอาบ่หลาย เอาส่ำนี้ก็พอเนาะ <laughs> ก่อนก่อนมาเด้อตักให้อีร้อยเบิดได้แบ่งส่ำนี้พี่น้อง แบ่งไปแบ่งมา เบิดเกิดบ่ได้กินครอบครัวอีร้อยมีทั้งเบิดสี่คนกินคนละตอนเด้อ
อืม
โอ้เอาถ้วยมาข้างในอันนี้ก็ถ้วยใหญ่คือเก่าคือจะถ้วยเมื่อแล้วเนาะประกอบเนาะเอาหน่อยหรือหลายเอาหน่อยหรือหลาย
หน่อยก็ได้หลายก็ได้
เอาหน่อยก็ได้หลายก็ได้แสดงว่ารู้จักความกว่า ครอบครัวบ่ก่อนก็ซ้ำกันพี่น้องซ้ำนี่ก็อิ่มบ่ก่อน อิ่มบ่
ทำได้ก็อิ่ม
โอ้จักความนี่อะเมื่อบัดนี้กินข้าวเด้อเมื่อแล้วพี่น้องบัดนี้เฮาก็สิกินเนาะแบ่งกันแล้วแหละถามแมวกินอ๋อจักความดิ
หาจิทากินพร้อมอีพ่อ
เออถามอีแม่
เพิ่นแพงพ่อเพิ่น
ถามอีแม่ว่ากินแล้วแม่ข้าวนะแม่ว่ากิน มาเด้อพี่น้องกินกินกินต้มอ่อมหนังงัว
แซ่บแซ่บ อืม
มิแต่อยากว่าว่าอ้อมซั่ว
ต้มอ่อมอ่อมก็ได้
ปิ่งปลาว่าปั่นเขามันคือแหลกไปไก่เมื่อวานยังบ่ได้เบิดอยู่เนาะ
บ่อ่านบ่เห็นบ่จ้ะ
อืมบ่เห็น
บ่เห็นบ่
บอกใครไหนนะพ่อฮะมันก็นอนหลับอยู่ป่ะฮะ
อืม
เขาขายานอนยืนนอนหลับ
ระงับ
อ่า
ระงับความเครียด
ระงับความเครียดอ่ะไปขวาขวาแล้วขอขวาอืมกินอิ่มแล้วพี่น้องมาเบิ่งว่าหน่อยกินนมแม่กำลังกินเป็นมันจะแซ่บอันนี้
ยังบ่คิดหลาย
<laughs> เออนมงัวมีสี่นมพี่น้องลูกมันก็ดูดจำสิดูดแล้วเนาะ <laughs> เป็นตาแพงสมาชิกใหม่ครอบครัวเฮาสเปรย์อยู่ทางหลังจักเพิ่นเห็นหยังไปแล้วเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เป็นกำลังใจให้สาวรัดด้วยดีเสมอมาเนาะคือแบบอีพ่อแล้วก็ถามว่าดีขึ้นบ่ก็เราว่าไข้แน่พี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าสิเซาหรืออันนี้อันนั้นเราบ่ฮู้เนาะเพราะว่าแต่ละเทื่อก็กินกินยาก็ไข้แน่คันเบิดยาก็อยากเมื่อยอีกนะพี่น้องไปแล้วเด้อทุกคนสำหรับคลิปอ่าจะสิว่าใส่ชื่อคลิปจังไดพี่น้องใส่ชื่อคลิปให้แน่มันหลายอย่างกระดอบ๊ายบาย ดีใจได้งัวน้อยใหม่